สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม วันนี้จะพามาดูปลาไหล ติดเบ็ดนะครับผม ปักเบ็ดเนาะใช้เขียด ปัก ไปครับผมไปรับชมกันเลยครับผม ใหญ่มาก ปลาไหลตัวใหญ่
9 ขีด ตัวเดียว9 ขีด
ได้สองตัวเลย
สองตัวโลครึ่ง
เบ็ดแทบหัก
สองตัวโลครึ่ง
ดูมันเลื้อย ตัวใหญ่
รู้สึกมันคงลายตายห่าเลย ตัวใหญ่รุ่นเดียวทั้งนั้นเลย
ปักเบ็ด โอ้แดด เลย นี่ครับผม ปลาไหล <coughs> ปัก ติดมา ได้ประมาณ4ตัวตัวใหญ่2ตัวเล็กอีก2ก็มีปลาดุกติดอีก แต่ปลาดุกเอาไปขังไว้ในมันแคบจัดมันยักกันถลอกปอกเปิกหมด เอาขังไว้ นี่ครับผมขัง ที่แคบจัด มันยักกัน ดุกตัวใหญ่ ใหญ่มาก เบ็ดแทบหักกันครับผม เราเอาไม่อยู่ถ้า มันไม่หมดแรงก่อนนะ น่าจะอดกิน นี่ผมได้มาหมาดครับผมเมื่อเช้า นี่ตัวปลาดุก น่าจะเป็นของบ่อใครหลุดมาให้เขาเลี้ยงไงพันธุ์ ปลาดุกอะไรมาเลเซีย ใหญ่ อ้วนปึ๊กเลยดูมันยัดกัน ใหญ่มาก
เปิดแล้วมีเปิด
มีทั้ง เย็นนี้ก็ ออกใหม่เย็นๆ หาเหยื่อเขียด ได้ทั้งปลาทั้งปูปลาไหล ทุกอย่าง แล้วก็เอาไว้กินบ้าง ขายบ้าง
อะไรอ่ะ มันวิ่งทำไมจ๊ะ
นี่ครับผม ถังไว้ก่อน นี่ครับของ เดี๋ยว ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอนเย็นก็ออกไปปักใหม่นะครับผม ก็ใช้เขียดนะครับผมปัก ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้จะได้หรือไม่ได้ครับผม วันนี้ก็ฟลุกไปแล้วเนาะ บ๊ายบายครับผม